กึฮะ กึย ฮะพอ ไม่ต้องหรอกเอาเอาเอานี่เรื่องใหม่อันนี้เรื่องนี้ พะโพรเทียอย่าหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ได้ไหมพะโพรเทียอย่าหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พอได้แล้วนะโพเทีย ฉันเขินไปหมดแล้วนะ เธอต่างหากที่ตัวใหญ่เกินไปนะ เกย อืม น่ากลัวชะมัด ฮะ อืม อืม